ไอ้จงอาง
กัดไหมฮะ
จงอางนี่กูไม่ใช่งู ชื่อนี่ชื่อจงอาง
อ๋อคุณนี่ชื่อจงอาง ทีนี้การเดินทางบริการเต็มที่นะฮะ
ค่ารถแพงไหมน้อง
ไม่แพงครับผมคิดราคายุติธรรมครับ คนละ100ต่อ
ครับมีผมแล้วก็ ไอ้จงอาง
กัดไหมฮะ
จงอางนี่กูไม่ใช่งู ชื่อนี่ชื่อจงอาง
อ๋อคุณนี่ชื่อจงอาง ทีนี้การเดินทางบริการเต็มที่นะฮะ
ค่ารถแพงไหมน้อง
ไม่แพงครับผมคิดราคายุติธรรมครับ คนละ100ต่อ1วันนะฮะ
คนละ100ต่อวัน
ครับคุณไปกี่คนครับ
ไป2 คน
ไป2 คนก็ต้องจ่าย 300 นะครับผม
ผมคนกัน อัดบาอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่3 เมตรแต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเช้านู่นนี่ออก เครียดกว่าเพราะผมไม่อยากขบเลย มันเบียนได้จริงได้จริง กูยังเตะอยู่ซ้ำไรแกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของตันในร่วมแกว่าด่านเนอจำรอยขุดบ่อเลี้ยงไว้คมหู ขุดบ่อเลี้ยงไว้คม เห็นนี่พอเลี้ยงไว้คมกันพอขุดบ่อปล่อยห้อยเรียบร้อยก็อยู่ได้3 วันกูไปแล่บ่อปรากฏไหวตู้ไปยกกอกเป็ดไปข้างบ่อห้อยกูเลย พอครบ3 เดือนกูลงห่มแล่ไม้น้อยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็ดเด็กมันแล้วเนี่ย เปรตไม้อะมึงแหละ ให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคงมึงนั่นเนี่ยเบือยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ รู้แล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยนะ เนี่ยแกบินก็เลยนี่ตอนนี้ นี่เลยนี่ตายอ้อยไปเลี้ยงจุ๊บมันนั่นตายอ้อยไปเลี้ยงจุ๊บมัน ได้ตายได้กับกูกูแต่งตายโอกแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่อย่างดอน มึงแรงเกี่ยวแหลกอย่างกูว่าก้าวนี้ปกติ กูแต่ว่าก้าวนี้ไม่ใช่ว่าก้าวปลอกแกนะกูบอยโรนะใส่ต่อใจกูได้ ต่อใจ ใจนานแต่มาพึ่งใจ ให้ร้อยใจก็ว่าต่อใจละ ให้ใจกูได้พึ่งใจ มาแล้วต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าร้อยใจ ไม่หรือปลื้มจำไม่ได้หรือกูบอกว่าต่อใจละ ให้ใจกูได้พึ่งใจ อ๋อ แต่มึงควรพ้นแล้วแกมากรุงเทพทิ้งบาพ้น มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับโตจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันนะล่ะพอตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าก้าววันว่าต่อใจละ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคุณบากัน เปรตไหมไอ้เปรตนั่นแต่ไม่รู้ความไร ไอ้ย่าไอ้ตอง มันตามกูว่าใจว่าก้าวกูบอกต่อใจอ่ะ ต่อใจมึง ใจนั่นเนี่ยมา พึ่งใจ อ๋อ มาแล้วจริงเพื่อนกูจ้า นี่แหละกูมาเพื่อกูตามเลย ไอ้ไรนี่เตใจมึงว่า ต่อใจล่ะโอ้ ไอ้ใจนั่นเนี่ยมา พึ่งใจฮะ ไม่เรื่องแล้วกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไอ้โบเปรตนี่ใจ ทุกมาโรงพยาบาลก็ได้ใต้แล้วแต่เปรตกัน และเนี่ยคนเราชีวิตมันอยู่ปณิเป็น นะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลย จริงมึงอย่าไปกินแรงมากทำวันนี้ดีที่สุดทั้งลูกทั้งเมียมน้อย เรื่องอยากกินไต เฮ้ได้เมียกี่คนก็ไม่เข้าใจไหน ฮะเนอ อันมึงว่าคนคนที่ได้ตุ่มเราไม่เข้าใจกันฮะเนอรำคาญกับแม่ยาย ไม่ใช่รำคาญกับแม่ยายอย่างเดียวรำคาญนั่งใจบ้านกันนี่ ดังอีตาย น้อยนวลในอันนู้น
ว่าไง ทำไมในวัดสวนผลิตส้วมเต็มอ่ะ จะไปขี้ที่ไหน กลับไปขี้มาเก๊า
รวยเลยนั่งใจอันโต อย่าร้องน้อย ก็เด็กลงล่างลง เน่งพุดเน่งเน่ง ใครตำหนุ่ยเวอ ตุยไล่ ลุงเตียงตำหนุ่ย รอยนั่นวะ อย่าร้องตลกแม่มึงไปเล่นเก่ง ค่อยร้องลูกเทวดาอัน อย่าร้องนุ้ย อยู่กันไม่เข้าใจกูอยากได้ไตลูกน่ารักวันนี้อัน ไอ้รบกันใจนักหน้ากับเมียคนโบ